หลาย
ผู้ที่ถูกบังคับว่าตน นี่เป็นความคิดแบบสังขาคอยก็จะล้วนๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า พระคุณของพระเจ้า
เอสาแต่ละท่านนะ
ทำไมคิดกันได้งี่เง่าขนาดนี้
โอ้ให้ชนะปากกาทั้งหลายเถอะนะ
แต่เมื่อ พระพุทธทาสก็ปองบวช
เอติเถอะนะท่าน
แล้วก็ ตัดผมออกเลย ปลงพระเกศาออกจึงเป็นกบฏเลยนะ
อย่าให้อดอย่าให้อยากอีมังนะท่าน
ต่อความคิดเก่า แต่ว่าไอ้ความเชื่อฮินดูเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะ สะท้อนที่ชัดเจนก็คือตอนพระเจ้าสุโธทนะ ไปติดต่อขอเช่าที่ดิน
เดี๋ยวมันจะคุยกันรู้เรื่องไหม
พระ
ถ้าขึ้นจอมาหาผมน่ะ
ก็เลย
นะ ผมถามว่าท่านจะคุยกับผมรู้เรื่องไหมถ้าผมคุย ก็เป็นแบบนี้
น้องชายของสุโธทนะก็เป็นเจ้า ท้าวมหา
แต่ยืนยันได้ว่าคำที่กล่าวมาคือว่าจะพจน์ของพระองค์ข้างนั้น
นามา แต่ว่า หม่อมฉันมีธิดาอยู่คนหนึ่ง ชื่อ